สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิฟสายมันครับ วันนี้เราก็มาอัปเดต หน้างานของเสี่ยเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับ อยู่ที่แก่งเลิงจานนะครับ ตำบลแก่งเลิงจานอำเภอเมืองมหาสารคามนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เราจะพาชมขุนดันครับ เดี๋ยวพาพี่น้อง พาทุกคนมาดู เจ้าฟอร์ด นะครับ 6610 นิวฮอลแลนด์ <laughs> โอ้ คนขับใส่แว่นตารอเรา เดี๋ยวคลิปนี้พาทุกคนมาดู รถไถฟอร์ดกันก่อน สุดครับ 6610ดู เสียงนี่ลั่นทุ่งจริงๆครับ <laughs> เสียงลั่นทุ่งเลย ขนาดโทรศัพท์ไอ้ของผมนะเสียงมันเก็บไม่ค่อยหมดเท่าไหร่นะแต่พี่น้องฟังดูครับทุกคนฟังดู นะครับเสียงโหดมากฟอร์ดคันนี้ <laughs> คลิปนี้อยู่กับ 6610 New Holland นะครับ นี่ก็จะเป็นหน้างานถมที่นะครับ ยกระดับ นะครับ ก็จะเทอัดกอง แล้วก็เนี่ยเกตตัดหัวนะครับ ตัวนั้นก็6 ล้อ นะครับขาตั๊กแตนหักนะครับ ยกดัมไม่ได้ ตัวนี้จะเป็นงานเหมาของเสี่ยเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับ น่าจะหนักนะเพราะว่ามันเป็นงานเหมาเนาะยัดมาเต็มกล่อง นะครับ เพราะว่าขาตั๊กแตนมันก็ถามว่ามันแข็งไหม มันก็แข็งนะครับแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับ เราจะยกจังหวะไหนแค่นั้นแหละ นะครับ แต่ผมว่าเนี่ย อันเนี้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับจังหวะแล้ว อันนี้มันเกี่ยวกับที่ว่ามันหนักเกินนะครับ ใส่ดินมายัดเต็มกล่องเลยดูดิ นะครับ อ่ะตัดมาชมกันต่อที่เจ้าฟอร์ดนิวฮอลแลนด์6610ตัว <laughs> ลากยาวเลย ตอนนี้เดิมๆครับ <laughs> เดิมๆก็แรงแล้ว ความแรงไม่ต้องพูดถึงเลยนี่ <laughs> โอ้สุดว่ะ ใส่แว่นตารอเราเอาการจริงๆเลย ดูหน้างานครับ น่าจะใช้ฟอร์ดนี่แหละนะครับอันนี้ก็จะเป็น หลัก ระดับนะครับ ใช้ iPhone ถ่ายนะครับพอเวลาโดนแดดนะครับ ร้อนครับ จับโทรศัพท์ไม่ได้เลยเหมือนตอนนี้เลยตอนนี้โคตรร้อนนะ ร้อนมากตอนนี้ ยังร้อนเลย นะครับถ่าย 1080p 60 frame rate นะครับโทรศัพท์โคตรร้อนเลย อ่ะ มาชมมุมข้างหน้ากันหน่อย <laughs> นี่จะย้อนแสงไปหน่อยครับมุมเนี้ย เนี่ยดู ตัวนี้ขาตั๊กแตนหัก น่าจะเกี่ยวเนื่องจากน้ำหนักมันเยอะนะครับอย่างที่ผมพูดให้ฟัง อ่ะเดี๋ยวพาทุกคนมาดูฟอร์ด ยาวๆ น่าจะ ดันดินมาแล้วก็ให้มันเสมอกับรถ6ล้อนะ พอเสมอกันแล้วก็เอารถไถอ่ะ ขึ้นดันเลย น่าจะประมาณนั้นแหละ ถอยมาเทอีกรถหนึ่งเนาะ แล้วก็ดันแล้วก็ นี่เลย อยู่
ทาง
<laughs> ใช่พี่ มันต้องทำก่อนมันต้องดันทำทางรถขึ้นก่อน ไม่งั้นเหนื่อยตายเลย
เหนื่อยเอาบุญครับกินข้าวปุ้นมาแล้ว
<laughs> กินข้าวปุ้น
จัดดี
เขาเรียกงานหมู เขาเรียกงานหมู
หมูเต็มกล่องครับ
หมูใหญ่ด้วย หมูแควตัน ก็เทอีก หนึ่งรถสองรถนะครับแล้วก็ทำทางขึ้นไปแล้วก็เอาขึ้นมาเทอีกหนึ่งรถแล้วก็ เอารถไถเกตลงไปเลยรถไถดันลงไป นะครับ ก็ได้เที่ยวเหมือนกัน แต่ที่เหลือเราก็ใช้พลั่วนะครับ พลั่วที่อยู่บนหลังรถอะ เก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆนะครับ อ่ะ หกล้อเริ่มเข้ามาครับ แต่คลิปนี้เราพาทุกคนดูเจ้าฟอร์ด6610นะครับ โอ้ย้อนแสงอ่ะฝั่งนี้ นะ หกล้อกำลังเข้ามานะเห็นไหม คลิปนี้เราจะพาชมรถไถฟอร์ดกัน แบตก็จะหมดเร็วนะครับ ใช้ iPhone ด้วยยัดมาเต็มกล่องเพราะว่ามันเป็นงานเหมาเนาะ ก็ต้องยัดมาเต็มกล่อง ด้วย เอ้ย เอ้ยยกดำเอียงจังเลยอ่ะ โดมิเนเตอร์ เอ้ย อู้ หน้าหวาดเสียว ดูยัดมาเต็มกล่องครับ นานไง <laughs> ได้ช็อตเด็ดอีกแล้ว เอ้ย เออ อู้วางดำแรงระวังไอ้นี่เด้อ ระวังคัดซีหักเลย ยัดเต็มกล่องครับ เป็นงานเหมาครับ วิ่งไปกลับประมาณ 14-15 กิโล ผมว่าน่าจะรากพ่วงได้แล้วมั้ง <laughs> หล่อมากคันนี้ โดมิเนเตอร์ นะครับ JO 7E เอา เรามาชมฟอร์ดกันต่อ นะครับ นี่แหละ ต้องเทอย่างนี้แหละนะครับ เดี๋ยวก็ได้ เทเสร็จเดี๋ยวก็ได้แล้วก็วิ่งวนขึ้นมาเทด้านบนอีกหนึ่งกอง ก็จบแล้วครับเดี๋ยวก็ใช้รถไถดันได้ นะ อันนี้ก็จอดแวะเอาตั๋วกัน นะครับ แวะเอาเที่ยว ทำงานในทั้งวันน่ะ ผมเห็นน่ะ <laughs> คันนี้ ผมโดนใจนะครับก็เลยมาถ่ายให้ทุกคนดู เราจะซูมเอาครับ <laughs> เราเดินตามก็ อากาศร้อน เดี๋ยวคลิปนี้เราจะซูมเอา สู้เขาสู้เขา6610 <laughs> ดันทั้งวันครับวันนี้6 ล้อลุมเล้า นะครับประมาณ10 กว่าคัน อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เราดูกันจะๆนะครับอีกสัก1 นาที นะครับเดี๋ยวก็ขออนุญาต เติมไฟก่อนนะขออนุญาตชาร์จแบตกัน <coughs> โอเคครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับในช่องทางของโอลีฟสายมันดัมซิ่งนะครับหรือว่าโอลีฟสายมัน นะครับ ฝากพี่น้องนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ช่องเล็กๆนะครับแต่ขยันถ่าย นะครับพี่น้องอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ อยากให้ถ่ายทีมงานไหนถ้ามีงบประมาณไปผมก็จะเดินทางไป ถ่ายทำให้ดูนะครับ เพื่อ FC เพื่อทุกคนนะครับเพื่อพี่ๆน้องๆ ลุงป้าน้าอานะครับได้ดูแบบมันๆนะครับ คลิปเราอาจจะไม่เลิศหรู perfect เท่าไหร่ นะครับแต่ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ